วันนี้เราก็อยู่กับเชฟบังคนเดิม เพิ่มเติมคือความสะอาด เตรียมน้ำหมักให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกียร์ลงไป วันนี้เรามารีวิวการทำน้ำซุป กินกับหัวมันแซง หลังจากนั้นใส่พริกพร้อมด้วยโอวัลติน ภูเขาไฟ โอแกโน่หมดแล้ว แจ็คแมนโมแมน หลังจากนั้นบังก็จะใช้มือคนจกลงไปลึกๆให้ถึงก้นหม้อ คนให้ส่วนผสมให้มันเข้ากันอย่างพิถีพิถัน อย่าให้มันตกตะกอน หลังจากนั้นก็มาเตรียมดีปลี ใช้เครื่องปั่นที่ทำจากเครื่องเหลาดินสอ ปั่นพริกให้มันละเอียดหรือว่าดีปลี บ้านเรานี่แหละ หลังจากนั้นก็ใช้มือจก เอาลงไปละลายในน้ำซุป หลังจากนั้นก็มาปอกเปียกหัวมันแซง ปอกเปียกออกแล้ว ณ บัดนาวก็จะใส่พริกป่นลงไป ตามด้วยเม็ดข้าวโพด สีเหลืองๆนั่นแหละครับ เม็ดข้าวโพดมั้ง ใช้มือคนมือหยุม คลุกเคล้าให้มันเข้ากันระหว่างเครื่องปรุงพริก เม็ดข้าวโพด หัวหอมผักชีต่างๆนะครับ หลังจากนั้นบังก็จะใช้มือปั้นเป็นก้อนกลมๆ ก็จะเป็นการพร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับลูกค้าที่มาชิมในวันนี้ มาแล้ว หมอเสือแดงนี่แหละครับลูกค้า บางกลัวน้ำซุปมันจะตกตะกอนก็ใช้มือลงไปคนอีกทีนึง <laughs> โอ้ย ปวดหัวบ่ได้ครับ เอาลูกค้ามาแล้ว ซิมเบิ้งมันนี่ น้ำซุปเป็นได พอผงชูรสบ่ โอ้แซ่บหลายหมองบังเพิ่นบอก เอ้ย เอาคำแรก อืม หัวมันแซงมันไดจุ่มน้ำจังหน่อย น้ำซุป คำที่สอง อืม รสชาติกลมกล่อม เค็มไปนิดนึง คำที่สาม อืม ใส่ได้อยู่คำนี้ คำที่สี่แล้ว เอาคำที่ห้า โอ้ย กินให้อิ่มเลยบัดนี้ เอา